สวัสดีนะทุกคน นี่คือวันนั้นวันที่คุณเขาไปเซอร์ไพรส์น้องเคธี่นะทุกคนที่บ้าน คุณเขามีถ่ายคลิปกับหมอสุนิลด้วย แล้วคือหมอนะทุกคน ถามคำถามแบบลึกมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า หมอสุนิลน่ะถามว่าอะไรบ้าง
เยอะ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 ก็ปกติแล้วครับก็จะเป็นนิกกี้มาสัมภาษณ์คุณหมอสุนิลที่คุณจะเห็นในโซเชียลมีเดียทุกๆจุดนะครับ
ครับหมอครับครับ
ก็วันนี้นะครับคุณจะเห็นว่าคุณหมอสุนิลจะสัมภาษณ์นิกกี
ได้เลยครับคุณหมอครับ
้ นิกกี้
ครับ
เอาเราเริ่มจากคำถามแรกเลย
ได้เลย
คุณคิดยังไงกับคุณหมอสุนิล
หมอสุนิลคือจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบหมอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคือไม่ได้ชอบแบบชอบแบบอย่างนั้นนะแต่ว่าชอบรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนแปลกดี
ครับ แปลกดี
แปลกดีผมดูคลิปครั้งแรกก็คือปกติหมอฟันเนี่ยลุคของคนเป็นหมอเนี่ยมันจะ ดูแบบสะอาดสะอาดอะจะแบบ
ไอ้แสดงว่าคุณมาหาว่าผมสกปรก
ไม่ไม่หมอเซอร์อ่าเซอร์มันไม่เคยเจอหมอที่แบบ
<laughs> เซอร์เซอร์
มีเครา
อ่า
ยาวๆอ่ามีผมยาวๆแล้วผมดูครั้งแรกตอนที่คลิปหมอไปซื้ออะไรสักอย่างที่หมอบอก
อ่า
I want this
I want this เออเอาไปซื้อรถยนต์
I want this I want this แล้วก็เอาบัตรเครดิตให้ตอนนั้นผมนั่งดูกับแฟนเก่าอยู่
อ่า อืม อืม
ตั้งแต่หมอยังไม่ได้ออกทีวีเลยอะ
ยังไม่ได้ออก
แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเจอ
อ่า
อยากเจอคนนี้จังเลยดูแบบ
อ่าฮะ
น่าสนใจผมว่าคนนี้เฟี้ยวผมก็เลยให้ทีมงาน
อ่าฮะ ติดต่อมา
ติดต่อมาใช่ครับนั่นคือครั้งแรกครับอ่า
นิกกี้นิกกี้มองอนาคตแคธี่เป็นยังไง
น้องเป็นคนเก่งมากนะครับอายุแค่ประมาณยี่สิบสองอ่ะสวยด้วยแล้วก็รู้จักทำมาหากินนะครับตอนผมอายุยี่สิบสองผมยังยังไม่ได้รู้จักทำมาหากินขนาดน้องเลย
อ่า อ่า
ยังติดเที่ยวติดอะไรอยู่เลยนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยไลฟ์วันนี้เป็นวันที่เก้าแล้ว
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ติดต่อกันแล้วไลฟ์วันหนึ่งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงแบบไม่งอแง
โอเคผมถามนิกกี้
ครับ
ถ้านิกกี้ต้องมาเป็นลูกเขยผม
อ่า
นิกกี้จะนอกใจแคธี่ป่ะ
ผมจะพาหมอไปแบบไปนวด
ไม่รู้นะ
<laughs> อาจจะเป็นลูกเขยกับพ่อตาที่โดนพี่ปูจ้ากับแคธี่รุมกระทืบ
รู้ก็เธอว่า เอฟ ซี ฟังเอาไว้นะครับคำถามนี้เดี๋ยวเราจะลบออกจากคลิปนะครับ
อาจจะแบบพ่อพ่อ เรียกเด็กไหมเรียกเด็ก
อ่าอ่า โอเคอันนี้คำถามต่อไปนะฮะคำถามอันนี้แรงนิดหนึ่ง
ได้ฮะ
ไม่มีรายการไหนเคยถามนิกกี้
ได้ครับหมอ
ทำไมเลิกกับก้อย
โอ้โห คือจริงๆมันเกิดจากความที่เราอยู่กันนานแล้วเราก็ไม่ได้เช็คแบบหัวใจกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าโอเคงานที่เราทำเขารับได้
ครับ
เนาะเราไม่เคยถามเขาไงว่าเขาไม่ชอบอะไรหรือเขาอึดอัดอะไรเงี้ยครับหมอ
ครับแต่เขาก็น่ารักนะ
น่ารักมากครับเป็นผู้หญิงที่ประเสริฐมากครับนิสัยดีมากนะครับจนแบบวันหนึ่งเขาไม่ชอบงานเราจริงๆสะสม
งานอะไรงานนิกกี้ก็ดีหมดอ่ะ
งานผมตอนนั้นก็ถ่ายผู้หญิงเยอะหมอ
เขาเขาก็ไม่ถ่ายกับผู้ชายนี่
ของเขาเป็นละครผมอิมพอไว้เอง
เหรอ
ผมผิด
อืม
<laughs>
ไม่แต่แม้แฟนคลับผมถามมาว่า
ครับ
ความจริงแล้วมันเกิดจากเรื่องบนเรื่องบนเตียงเปล่า
ไม่มีเลยหมอหลายคนเขาก็ไม่เชื่อผมเพราะว่าภาพลักษณ์ผมมันดูเป็นคนแบบ
เขาบอกว่านิกกี้ไม่สู้
ไม่ไม่
อันนี้จริงไหม
ไม่จริงครับหมอครับ
ไม่จริงนะ
ไม่เกี่ยวเลยครับใช่ครับมันเกี่ยว
อย่าร้องไห้นะ
ไม่ไม่ลองไม่ลอง
ไม่ร้องนะ
มันเกี่ยวกับว่าไอ้นี่ครับมันเกี่ยวกับเราไม่เคยแบบอัปเดตหัวใจกันเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คำว่าอัปเดตหัวใจแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่า คือบางทีเราแบบเราเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเราคงต้องถามเรื่อยๆว่าแบบโอเคผมว่ามีอะไรที่แบบโอเคไหมมีอะไรที่ไม่โอเคจะได้ปรับอ่าได้ปรับ
คืออย่างอย่างอย่างผมกับพี่ปูจ้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า
เราไม่ได้ปรับ
ห้ามมีผู้หญิงอื่นนะ
ครับ
มองได้ไม่เป็นไร
ครับ
อยากจะมองใคร
อืม
มองไปเลย
ครับ
อยากดูหนังโป๊ ดูไปเลยแต่ห้าม
ครับ อืม
ห้ามห้ามไปอาบอบนวด
อ่า
ห้ามไปค็อกเทลเลานจ์
อ่า
ห้ามไปมีผู้หญิงอื่น
แค่ดูได้
แค่ดูได้โอเคอย่างถ้าไปต่างประเทศ
ครับ
ถ้ามี lap dance ที่เขามาเต้นบนบนตักเรา
อืม ได้ไหม
อันนั้นได้อนุญาต
แต่แต่ว่าเราห้ามโดนถูกไหม
แต่ห้ามจับ
อ่าเข้าใจดูอย่างเดียว
ก็เหมือนเหมือนเหมือนฝรั่งดูดูดูได้อย่างเดียวแต่ห้ามห้ามทำอะไร
ครับ อืม ครับ
ก็อันนี้คือกติกาของเรา
ครับ
แล้วก็เรื่องบนเตียงเนี่ยผมให้ความสำคัญมาก
ครับ
ต้องมีตลอด
ครับ
คืออย่างผมเนี่ย ถ้าไม่เช้าเย็นนะ ก็ต้องมีวันเว้นวัน
หมอฟิตอย่างนั้นเลยเหรอ
หมอฟิตมาก คุณเชื่อจริงๆนะ
หมอจริงเหรอ
ผม ผมนี่นะหลังจากรอบอย่างหลังหลังจากรอบหนึ่งนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม
ฟิตจังเลยอ่ะ อ่ะ
ผมต่ออีกรอบได้นะ
เฮ้ย
ไม่เกินสิบห้านาที
มียาขายไหมเนี่ย
ไม่มี
ล่อ
ไม่มีไม่มีอะไรแต่ผมออกกำลังกายแล้วผมซิทอัพนะไอไอไอแจ็คถือกล้องอยู่นี่นะคือถ้าผมอยู่คลินิกเนี่ยทำคนไข้เสร็จหนึ่งคน
โห อืม
ผมจะซิทอัพห้าสิบครั้ง
ครับ
แล้วก็คนไข้ใหม่เสร็จมาเสร็จปุ๊บ
อ่า
ผมต้องซิทอัพวันหนึ่งเนี่ยประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยครั้ง
ทุกวัน
ทุกวัน แล้วผมกินเนี่ยนะผมอาหารเนี่ยทุกคนจะคิดว่าหมอสุนิลเนี่ยรวยต้องกินของแพงๆผมถูกสาปผมกินแต่ไข่
ครับ
วันละเจ็ดฟอง
อืม
แค่เนี้ยข้าวนี่ไม่เคยกิน
แป้งไม่กินเหรอหมอ
ไม่กินอะไรเลยกินแต่ไข่
อ่า
เช้ากินไข่พะโล้สามฟองไข่ขาวเป็นแกงพะโล้ท้องก็อิ่มละ
ครับครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็เย็นกินไข่เจียวเป็นออมเล็ตเป็น
อ๋อ
white egg อีกสามฟองหรือสี่ฟอง
ครับ ครับ
แค่เนี้ย
ฟิตมาก
นะ ฟิตฟิตมากกินกินแต่โปรตีนอย่างเดียว
เออ
จริงๆ
โอ้โหสุดยอดเลยหมอ
ส่วนอันนี้ก็คือหลังฉากวันนั้นนะทุกคน วันที่คุณเขาไปเซอร์ไพรส์น้องเคธี่ในไลฟ์ คุณเขาก็ดูจะเขินๆหน่อย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองถึงสี่สิบสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าสี่สิบเปิดตาเลยลูก
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย